สวัสดีนะครับหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานไพ่อยากบอกอะไรกับคุณของชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะครับและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนไพ่อยากบอกอะไรคุณนะครับหมอโต๊ดอ่านตามความหมายและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นไพ่พลังงานไพ่การวางแบบแผนการวางเป้าหมายชาวธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่มีแบบแผนเป็นของตัวเองเป็นคนที่วางอนาคตให้กับตัวเราเองอยู่อย่างเสมอหรือมีความเก่งในเรื่องการวางแบบแผนการออกแบบก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเส้นทางแห่งชัยชนะหรือมีพลังงานไพ่7ไม้เท้าเนี่ยคือการที่เราอาจจะมีการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสารกับคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะหรือในช่วงนี้อาจจะมีการแข่งขันในเรื่องการงานและ ความขยันในตัวของคุณเองก็ได้ ในเรื่องความขยันในเรื่องการทำงานของคุณมีพลังงานไพ่7ถ้วย7ถ้วยนี่คือพลังงานไพ่ความฝันความหวังมีความฝันและความหวังมากมายในสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำให้กับตัวของเราเองนะมีพลังงานไพ่จัตติกเป็นพลังงานไพ่ชาวตุลลัคนาตุลเป็นพลังงานไพ่จัตติกเนี่ยคือกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอหรือมีคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดข้อตกลงทางด้านกฎหมายในช่วงนี้ก็ได้นะช่วงนี้อาจจะต้องอ่านเอกสารข้อตกลงทางด้านกฎหมายดีๆนะมีพลังงานไพ่จัดเมนเป็นไพ่ของการหลุดพ้นหรือการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณในตัวของคุณเองการเห็นในทุกๆสิ่งแห่งความเป็นจริงในตัวของคุณเองความคิดถึงความโหยหาความคิดถึงที่ยังลืมเขาคนนั้นในความรู้สึกไม่ได้นะมันเหมือนยังมีความคิดถึงความโหยหากับอดีตที่ผ่านมา กับสิ่งที่ผ่านมาทำไมยังถึงยังลืมใครสักคนหนึ่งไม่ได้เพราะเราเป็นคนที่รักใครแล้วเราเป็นคนที่ให้ใจกับเขาในวันนั้นในวันเนี้ยการกลับมารักตัวเองหรือการกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นก็ได้นะมีพลังงานไพ่การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันหรือในช่วงนี้อาจจะมีการที่คุณอาจจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลคอยสนับสนุนเป็นคนที่ใจดีก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญราชินีถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่มีรอยยิ้มที่อบอุ่นเป็นคนที่ทำอาหารเก่งด้วยก็ได้นะเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ย ชาวธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีการวางแบบแผนในเรื่องการเงิน เป็นคนที่เก่งในเรื่องการเงินของคุณก็ได้นะ หรือการที่ทำงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจการลงทุนได้ มีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟ คนที่มี sense คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษ ในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกของคุณอาจจะเป็นคุณที่มี sense ในตอนนี้ก็ได้นะ ในตอนนี้เหมือนคุณอาจจะรู้ถึงเรื่องกับอดีตที่ผ่านมา คุณอ่านใจของคนได้ คุณอ่านความรู้สึกของคนที่เข้ามาได้นะ มีคนที่อยากจะกลับเข้ามาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands นี่คือพลังงานไพ่การห่างกัน การห่างไกล การต่างกันโดยระยะทาง มีคนที่อยากกลับมา take action หรือในวันที่ห่างกันไป มีคนที่อยากกลับไปหาคุณก็ได้นะ อยากเดินทางไปหาคุณก็ได้นะ ในตอนเนี้ยมันเหมือน Knight เนี่ยเป็นพลังงานไพ่การที่เราทำอะไรแล้ว เรามีใจที่มุ่งมั่นสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จของเรา เราไม่ยอมแพ้อะไรง่ายนะ ชาวธาตุลมเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายง่ายๆ เป็นคนที่รักความยุติธรรม เป็นคนที่รักความเท่าเทียม เป็นคนที่เหมือนกับการที่เรามีพลังงานไพ่ Justice เนี่ย เป็นคนที่จัดระเบียบและวางแบบแผน เป็นคนที่เจ้าระเบียบก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์นะ ชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยคือการที่ในตอนเนี้ยมันเหมือนการกลับมาคิดการกลับมาทบทวน ทุกเส้นทางเดินเนี่ยเหมือนเราก้าวเดินอยู่ตามลำพัง นะครับ มันเหมือนการที่เราก้าวเดินไปข้างหน้าเนี่ยในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าในวันเวลาปัจจุบัน คุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุด คุณมีพลังงานไพ่การเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาการหาประสบการณ์ในตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานไพ่ถึงเวลาที่จะต้องผจญภัย และ การเริ่มต้นของคุณนะ ดอกไม้ที่กำลังเริ่มผลิบาน ฤดูแห่งการขับขานของนกเขาและเสียงร้องของนกเขาที่ดังไปทั่วอากาศนะ มันเหมือนกับการที่คุณอาจจะมีโอกาสที่ได้พบเจอกับคู่คนที่เข้าใจ คู่คนที่ห่วงใย คู่คนที่ผูกพันในช่วงนี้ด้วยก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยนางฟ้าสีแดงที่ไม่พอใจการเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณนะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับการที่ไม่อยากให้ใครมาว่าเราก็ได้นะ ในตอนนี้คุณเป็นคนที่มีความชัดเจน คุณเป็นคนที่มองข้างหน้าในตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่ในนอดิสนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่ต้องเริ่มด้วยตัวของคุณเอง ความมุ่งมั่น ความอดทน และความตั้งใจที่จะเอาชัยชนะนะ ชาวธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่อย่างเสมอ เป็นคนที่ปรับเปลี่ยน เป็นคนที่เพิ่มศักยภาพให้กับตัวของคุณเองนะ มีพลังงานไพ่ Celtic Cross พลังงานของไพ่10ใบนะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณในตอนนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่ได้เดินทางไกลก็ได้นะ อาจจะมีพลังงานไพ่การเดินทางไกล การวางแบบแผน การวางกลยุทธ์ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ในตอนนี้มีไพ่ของการที่มีคนที่ยังหลุดพ้นกันไม่ได้ หรือมีคนที่ได้รับบทเรียน หรือมีคนที่ คนอดีตที่ผ่านมาได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดแล้วในวันที่ไม่มีคุณก็ได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่กำหนดเส้นทางเดินในอนาคตในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่คนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจา มีพลังงานไพ่ในคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายก็ได้นะ การเดินทางได้คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน การแข่งขันหรือการที่ทำงานเรื่องธุรกิจก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนโชคชะตา มันเหมือนกับการที่ได้พบเจอใครแล้ว มันเหมือนกับการที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมาก่อน เคยรู้จักกันมาก่อน เคยทำกันมาก่อนก็ได้นะ มันเหมือนการพบเจอทุกสิ่งทุกอย่าง มันเหมือนไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกัน มันเหมือนโชคชะตา มันเหมือนฟ้าลิขิตที่นำพาให้คุณกับเขามาพบเจอกันคนที่เคยสัญญานะขอดูพลังงานไพ่ อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของคุณมีพลังงานไพ่ ใน Page of Cups อาจจะมีการที่เจอกับคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้นะ มีพลังงานไพ่การเริ่มต้น หรือการที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่น้อยใจเป็นฝ่ายเราที่เหมือนห่วงใยใครแล้ว เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูแลเขามากกว่าที่เขาดูแลเราก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Emperor นะ มีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วย ถ้วยแห่งสายน้ำ ถ้วยแห่งความรู้สึก เป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะ อาจจะเป็นการที่มีพลังงานไพ่พ่อไม้แม่ไม้หรือการที่มีคนที่อยากกลับมาถือหัวใจ อยากกลับมาถือความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือเป็นคนอดีตที่กำลังเสียใจในตอนนี้กับการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณในอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะ อาจจะเป็นพลังงานไพ่การกลับมาถือถ้วยแห่งความรู้สึก หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่า ให้กับคนที่เห็นคุณค่า เป็นพลังงานไพ่คนที่ทำเอาใจเก่งด้วยก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Page of Pentacles King of Swords ราชาถือดาบ เป็นพลังงานไพ่กับอดีตที่ผ่านมา อาจจะมีคนที่มีอารมณ์ร้อนใจร้อน ความวู่วามก็ได้นะ ในตอนนี้มีคนที่อาจจะเป็นพลังงานไพ่การฝ่าฟัน ชาวธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่ผ่านเรื่องความเจ็บปวดมาเยอะ เป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวร้ายๆมาเยอะก็ได้นะ การที่คุณเข้มแข็ง การที่คุณฝ่าฟัน คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นคนที่ยอมรับกับความเป็นจริง และความเป็นไปในตัวคุณเองนะ การฝ่าฟันข้างหน้า วันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าอุปสรรคหรือปัญหาเข้ามา คุณเป็นคนที่แก้ไขอยู่อย่างเสมอ คุณเป็นคนที่เผชิญหน้าทุกปัญหานะ มีพลังงานไพ่10ดาบ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญนะเป็นพลังงานไพ่ราชินีถือเหรียญเนี่ยคือคนที่รักใครยากนะถ้าคุณได้รักใครสักคนหนึ่งแล้ว คุณพร้อมที่จะดูแล คุณพร้อมที่จะห่วงใยกับเขาความคิดถึงความโหยหา ความโหยหา ในค่ำคืนที่เงียบเหงาในค่ำคืนที่โดดเดี่ยว มีคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะแต่หรือต่างฝ่ายต่างที่ยังมีจิตใจที่ผูกพัน จิตใจที่ยังผูกมัด มีคนที่ยังลืมกันและกันไม่ได้ก็ได้ ในวันหนึ่งที่เขาไปแล้ว ในวันหนึ่งที่เขาไปแล้วมันเหมือนต่างกันโดยระยะทาง หรือในวันที่ห่างกันไกลไป เขากำลังคิดถึงคู่คนที่เคยผูกพัน คู่คนที่เคยผูกมัด มีพลังงานไพ่สองไม้เท้า มีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบมีพลังงานไพ่ Two of Cups มีคนที่ยังรักกันอยู่ มีคนที่อยากพบเจอ มีคนที่อยากพูดคุย มีคนที่อยากแลกถ้วยแห่งความรู้สึก King of Swords กับ Queen of Swords เนี่ยคือคนที่มีความเข้มแข็งคล้ายๆกัน หรือคนที่มีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังที่จะกลับมาก็ได้นะ หรือการที่ต่างฝ่ายต่าง คอยปกป้องต่างฝ่ายต่างคอยดูแล และ ฝ่าฟันไปด้วยกันนะ มีพลังงานไพ่คนที่คนอดีตอยากหวนคืนกลับมาเป็นคู่กับคุณ อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ การวนกลับการหวนคืน การพูดคุยการติดต่อ กันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ The Hermit เนี่ยคือการที่ในวันเนี้ยมีคนที่รู้แล้วว่าความโดดเดี่ยวในเส้นทางเดิน ในวันที่ไม่มีคุณเป็นเช่นไร มีคนที่เสียใจกับถ้วยที่มันล้มไปกับความรู้สึกที่มันเสียใจไป สายน้ำที่มันไหลไป มันก็ย้อนกลับ คืนมาไม่ได้ กับความเสียใจนะมีพลังงานไพ่ Strength ความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง คุณอาจจะไม่ strong แล้วกับอดีตที่ผ่านมา แต่มีคนที่จะไม่ยอมอยู่เคียงข้างคุณอยู่เคียงคู่คุณ คนที่รักกัน เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แพ้ใจคุณก็ได้นะ ในตอนนี้มีคนที่รู้สึกถึงความรัก และความห่วงใยและความผูกพันที่คุณมีให้กับเขานะ Queen of Swords ราชินีถือดาบ แต่ตอนนี้จะเป็นคนคุณนะ ที่เป็นคนที่จะถามความรู้สึกของตัวของคุณเอง ว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสและให้อภัยกับเขาได้หรือเปล่า ในตอนนี้มันมีพลังงานไพ่การที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำหนดและในเส้นทางและโชคชะตาด้วยตัวของคุณเองนะขอดูพลังงานไพ่ ในปัจจุบันนะครับในปัจจุบันของชาวธาตุลมไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะ มีไพ่ของ The Lover นะ The Lover เนี่ยชาวเมถุนลัคนาเมถุน เป็นพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์ การกลับมามองเห็นในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ของตัวของคุณ คุณเป็นคนที่ทำเพื่อตัวของเราเองในวันนี้แล้วก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ใน Judgment นะ เป็นพลังงานไพ่การพบเจอ อาจจะมีพลังงานไพ่การที่ได้พบเจอกับคนที่คุ้นเคย หรือพรหมลิขิตนำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันก็ได้ คู่คนที่เคยร่วมสัญญา คู่คนที่เคยร่วม บุญร่วมกรรมร่วมการกระทำกันมาจากอดีตชาติก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ใน5เหรียญนะ มีพลังงานไพ่ใน7ดาบ เป็นพลังงานไพ่การหวาดระแวง การหวาดกลัวความลับไม่มีในโลก ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะ ใครปิดบังใครซ่อนเร้น ใครกำลังความลับกำลังที่จะเปิดเผยก็ได้นะ มีคนที่ปิดบัง มีคนที่ซ่อนเร้น แต่ทุกอย่างมีคนที่รับรู้อยู่ ในวันที่คุณแคร์เขา ในวันที่คุณสนใจเขา เขากลับไม่เคยเห็นคุณค่า ในวันที่คุณ เดินตามเขา ในทุกๆก้าว ในวันที่คุณหยุดเดินตามเขา ในวันหนึ่ง จะมีคนที่เสียดาย จะมีคนที่เสียใจ จะมีคนที่ร้อนรน จะมีคนที่ร้อนใจ อยากกลับมาพบเจอกับคุณก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ในตอนนี้ Page of Cups มีพลังงานไพ่การแอบสืบแอบส่อง ความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจ หรือในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่เหมือนกำลังแอบสืบแอบส่องคุณอยู่ คุณดูดี คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูมีคุณค่า คุณดูมีคุณค่าในตัวของคุณเอง ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่แอบเสียดาย คุณอยู่ด้วยก็ได้นะ เขาอาจจะแอบมองในโปรไฟล์ของคุณ เขาอาจจะรู้ในทุกๆเรื่องของคุณ แต่คุณก็รู้ว่าเขา อาจจะรู้ในทุกเรื่องของเขาด้วยก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ มี9เหรียญความสดใส โสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณนะ มีพลังงานไพ่ Queen of Wands นะ ราชินีถือไม้เท้า มีพลังงานไพ่ Queen of Cups ราชินีถือถ้วย ความเอาใจใส่ ความห่วงใย ความดูแลนะ อาจจะเป็นฝ่ายคนคนหนึ่งที่แพ้ กับความรักที่คุณเคยมอบให้เขาในวันนั้นก็ได้นะ ในวันเนี้ยมีคนที่รู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เขาผูกพันกับคุณมากแค่ไหน เขาอยากกลับมา เหมือนการที่เรากลับมาพบเจอการกลับเข้ามาพูดกับความรู้สึกของกันและกันว่ายังรักกันอยู่ไหม ว่ายังแคร์กันอยู่ไหม ว่ายังอยากกลับมาเริ่มต้นกันอีกไหมนะ มีพลังงานไพ่ในตอนนี้มี Two of Cups มีพลังงานไพ่1ถ้วย เขาอยากกลับมาขอโอกาส เขาอยากกลับมาเริ่มต้น เขาอยากกลับมาเป็นคู่คนที่คุ้นเคยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ โอกาสในการเริ่มต้นความรักระหว่างคุณกับเขา The Emperor นะ คนที่เป็นพลังงานไพ่คนที่ดูแล คนที่ห่วงใย คนที่เกื้อกูล และคนที่เกื้อหนุน คนที่พร้อมที่จะปกป้องในวันที่เขาเสียใจนะ อาจจะเป็นการที่คุณพร้อมที่จะปกป้องในทุกๆอย่างกับเขา คุณเป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายกับ ความรักที่ คุณจะมอบให้เขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะอันที่เป็นฝ่ายเขาที่กำลังกลับมาในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเหมือนกับการที่อยากกลับมาแก้ไขการกระทำกับอดีตที่ผ่านมาของเขาคนนั้นก็ได้นะอาจจะเป็นการที่เขาได้รับบทเรียนหรือเขาได้รับกรรมที่เขาทำไว้แล้วก็ได้นะขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์นะครับระหว่างคุณกับเขา มีพลังงานไพ่9ดาบนะความเครียดความคิดเยอะความคิดมาก มีคนที่กำลังเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่น้ำตาตกในอยู่ตอนนี้ก็ได้นะเป็นฝ่ายเขาที่หลับตาลงครั้งใดก็คิดถึงแต่เรื่องราวต่างๆที่มีคุณนะมันเหมือนทุกเรื่องแห่งความทรงจำกับสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เขาแต่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำร้ายคุณในวันนั้นก็ได้ทำร้ายคนที่เคยรักทำร้ายคนที่เคยห่วงใยทำร้ายคนที่เคยผูกพันนะมีพลังงานไพ่สามไม้เท้านะมีไพ่พลังงานไพ่ The Fool นะครับเป็นพลังงานไพ่การที่เผชิญหน้ากันก็ได้นะ The Fool เนี่ยเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายเขาคุณกับเขาเคยวางแบบแผนร่วมกันในวันที่ไม่มีคุณเนี่ยเหมือนเขาทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกินเหมือนเขาอาจจะอยู่ไปวันๆก็ได้นะอยู่ไปวันๆในตอนนี้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Eight of Cups นะอยากกลับมาเริ่มต้นอยากปรับเปลี่ยนอยากเปลี่ยนแปลงความผูกพันสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดนะมีพลังงานไพ่ The Lover มีไพ่พลังงานไพ่ Queen of Pentacles Queen ราชินีนะเป็นพลังงานไพ่ The Empress The Empress คือพลังงานไพ่คนที่ยังเป็นคู่กันอยู่นะในตอนเนี้ยเมื่อเหมือนคุณกับเขายังเป็นคู่คนที่ ดูแลกันอยู่ด้วยก็ได้นะ The Lover คือการพบเจอ The Lover คือการปรับความเข้าใจหรือมีคนที่อยากกลับมาเดินในเส้นทางเดินที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากร่วมกับความ เขาอยากร่วมกับเป้าหมายเขาอยากมีแบบแผนเขาอยากมีทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมีไพ่ของ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์เขาอยากให้คุณศรัทธาในเรื่องตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งเขาอยากให้คุณเห็นในความรู้สึกของเขาตอนนี้ก็ได้นะเป็นฝ่ายเขาที่กังวลใจเป็นฝ่ายเขาที่แอบมองเป็นฝ่ายเขาที่ได้รับแล้วก็ได้นะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลัวกับการกระทำในการกระทำของเขาเนี่ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ขอโทษคุณว่าในสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่อาจจะดึงมือที่3เข้ามาหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะหรือการที่เขาเป็นคนที่ใช้เจ้าอารมณ์หรือการที่มีคำพูดคำจาไม่ดีกับคุณในวันนั้นมีคนที่อยากกลับมาขอโทษในวันนี้ความรักและความผูกพันที่มีให้แก่กันนะเป็นไพ่แห่งจัดเมนต์เป็นไพ่แห่งการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณหรือการที่คุณกับเขาให้ตัดกันยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะมีไพ่ของจัดเมนขึ้นมาความผูกพันความผูกมัดการเริ่มต้นความรักนะมันเหมือนคุณกับเขายังมีจิตที่ผูกพันใจที่ผูกพันมีคนที่อยากกลับมาเหมือน หัวใจที่เต้นเป็นจังหวะด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะหัวใจที่หัวใจเดียวกันหัวใจที่เหมือนกับความรู้สึกที่แลกกันและกันความรู้สึกที่เข้าใจความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่าง รู้ใจกันและกันก็ได้นะในตอนนี้มีคนที่รู้ใจคุณอยู่นะ ขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ มีไพ่ของ7ไม้เท้านะ7ไม้เท้าคือพลังงานไพ่การปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงก็ได้มีพลังงานไพ่การที่มีคนคนหนึ่งอาจจะ เป็นฝ่ายคุณที่บล็อกเขาหรือเป็นฝ่ายเขาที่บล็อกคุณก็ได้นะในตอนเนี้ยเป็นเหมือนกับการที่เขาอยากติดต่อเขาอยากพูดคุยหรือการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาเพื่อเคลียร์กับความรู้สึกก็ได้พร้อมที่จะปกป้องกันพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะแคร์กับความรู้สึกนะมีพลังงานไพ่1เหรียญสิ่งดีโชคดีโอกาสดีๆมีพลังงานไพ่ Nine of Pentacles เป็นไพ่แห่งการวางแบบแผนการวางเป้าหมายความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกกลัวเขาอ่านใจคุณไม่ออกในตอนนี้ก็ได้ว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมในตอนนี้แต่มีคนที่รักคุณมากมีคนที่คิดถึงคุณมากมีคนที่แคร์คุณมากก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังสิ่งที่แตกหักพังไปมันเป็นความร้าว ในหัวใจก็ได้เป็นความหวาดระแวงเป็นความผิดหวังกับการกระทำของเขาคนนั้นก็ได้ความเจ็บปวดที่ได้รับในตอนนี้มีคนที่รู้แล้วว่าความเจ็บปวดเป็นยังไงความพลัดพรากเป็นยังไงความเสียใจเป็นยังไงในวันเนี้ยมีคนที่ขาดคุณไม่ได้จริงๆนะมีพลังงานไพ่ใน Devil Devil คือพลังงานไพ่ความรักความโลภความโกรธความหลงความพันธนาการนะเป็นไพ่พลังงานไพ่กิเลสนะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยจะมีคนที่กลับมาคลั่งรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วในวันนั้นที่เคยจากกันตอนนี้จะมีคนที่ไม่ยอมห่างจากคุณไปไหนนะมีพลังงานไพ่ The High Priestess นะครับเป็นความลับหรือมีพลังงานไพ่ความลับที่ปกปิดความลับที่ซ่อนเร้นในตอนเนี้ยมีคนที่อยากพูดกับความรู้สึกว่าเขาแคร์คุณมากว่าเขารักคุณมากว่าเขาคิดถึงคุณมากอยู่ด้วยก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Queen of Cups ราชินีถือไม้เท้าด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงและการกระทำ ทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ